เสร็จแล้วต่อไปก็ระบาย A
ผิดจนได้
P
อะไรผิดอีกแล้วเหรอคะน้องไม้
ผิดอีกแล้วค่ะ
อ่ะตั้งใจลูกตั้งใจ
ทำไมอยากใช้ดินสอของพี่ไหมสวยนะรูปเรือเขาด้วย
ดูดี
เอา
เออคืนพี่นะ
โอเค
ๆตั้งใจกันใหญ่เลยนะตื่นเช้าเนี่ย
พี่ เห็นไหมแม่หนูตั้งใจเขียนตามรอยปะด้วย
แม่ค่ะ น้องไม้ตั้งใจค่ะ
จ้า เก่งมากค่ะ
นี่ไงคะ
ว่าเก่งมากเลยค่ะ
หนูก็ตั้งใจค่ะได้ร้อยละนันแน่
โอเคสวยมากค่ะระบายสีก็สวย
น้องไม้กลายเป็นจึงได้แล้วนะ
จ้า
หนูรู้หมดแล้วไม่ต้องนับด้วยเนี่ยไม่ต้องบอกด้วยหนูรู้แล้วถูกไหมล่ะ
นะคะ อืมสวยค่ะ พี่รู้โยงรูปภาพกับตัวภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
มาขามาเลยมาแล้วหนูยังถูก
โยงถูกด้วยแล้วมาโยง รูปภาพกับตัว พยัญชนะ
ใช่แล้วค่ะ
บางทีหนูก็จะทำออกนอกเส้นนิดนึงเพราะว่ามันจะ
หนูจำได้แล้วค่ะ
มีที่แคบบางทีหนูก็จะทำมันออกนอกเส้นนิดนึง
ใช่ ค่ะ
น้ำตาล เขียว ตั้งสีเขียวขึ้นก่อน
แล้วเด็กๆก็หมักน้ำมันมะพร้าวหมักผม แล้วหมักผมผมจะได้สวยๆนะคะ ผมพี่อรุก็เริ่มหนาขึ้นเยอะแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
หมักน้ำมันมะพร้าวบ่อย
ใช่ใบอะไร
ๆผม
เติบโต
สวยๆ ผมจะได้เยอะๆหนา
แล้วก็ค่อยจะตัด
แม่ค่ะ
ๆจ๋าลูก
เก็บก่อน
คอ อยู่ตรงไหนเนี่ย
เขาคนยังก็เป็นรูปคนไงคะ
บางคนครึ่งข้างคอและข้างข้างว่า
ไม่มีคอคน
อันคอควายค่ะ
มีแต่ฟอฟ้าน่ะฟอฟ้าอ่ะ
ไหนลองถามพี่รู้สิคะ
คนไหนคอคน
ก็ไม่ใช่อันนี้ก็
นี่ทอทหาร หารโอที่ทำไมไม่ใช่นี่ทอทหาร
ทหารอยู่ข้างล่างไงคะ
นี่ทอทหารไม่ใช่คน
ใช่อยู่นั่นแหละลูก
ทำไมนี่ บอฟ้าทองแดงทอฟ้าแดง
<laughs> ไม่ใช่อ๋อใช่ไม่ใช่คอคนเป็นทอทหาร
ทำไมนี่ ดูเป็นคนได้ไง
แล้ว
ก็เป็นคนไงทหารก็ต้องเป็นคนไงคะ
อะไรคะผมสั้นแบบนี้ก็ต้องเป็นผู้ชายสิ
ต้องเป็นทหารใช่ไหมใส่ชุดทหาร
ทหารผู้ชายนี่
ทหารผู้หญิงก็มีค่ะ จริงค่ะตำรวจผู้หญิงก็มีค่ะ แต่หนูส่วนมากหนูเห็นตำรวจผู้ชายใช่ไหมคะ
ไม่เห็นตำรวจผู้หญิง
ต้นหาง
เดี๋ยวคะ
เสร็จแล้ว คิว ต่อไปก็สีดำ
เด็กฟันโยกเด็กฟันโยก
เด็กฟันโยก
เด็กฟันโยกวันนี้ยังไม่บ่นเจ็บนะ
ยากยากยาก
ไม่ใช่โยกแข่งงาน
ตอนที
น้องไม้ทำถูกไหมคะ
ทำถูกค่ะ ถ้าท่อง อันนี้หนูระบายสีได้100 อันเนี่ยหนูต้องได้ของเล่นกระดาษ100 อัน
เดี๋ยวหนูระบายสีเสร็จแล้วหนูจะทำอะไรนะคะ
ตัดให้เป็นรูป
เอาไปตัดรูป
ตัดตามรอยเส้นปะค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบตรงนี้ไม่ระบายแบบนี้
จ้า
แม่คะน้องมาทำถูกค่ะ
เก่งมากค่ะ
แม่มันนี้ไม่ออก
ถ้ามีอะไรสงสัยจะถามพี่ฮารุนะคะ หรือถามแม่ก็ได้นะคะ
แม่
แม่ค่ะดูสิคะสีดำสวยมาก
ค่ะ
สวยลูกสวยค่ะ
แม่ค่ะ
จ้า
ทำไม มันแตกต่างกันคะ
ตัวอะไรคะพี่รู้ถามสิ ถามพี่รู้สิ
คอควาย
ขอควาย
ต้องเป็นคอควายเพราะว่ามันหน้าตาเหมือนควายคอควายคึกคักขี่ขี่ขี่
ควายเขานะไม่ใช่เหรอ
หาจับไม่ได้
<laughs>
เออคอไก่แล้ว เออคอไก่คอไข่อยู่แล้วคอควายกลางแล้วคอควายเข้านา
โอเค บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
คอควายเข้านาสีพลุ